สวัสดีค่ะวันนี้เมย์พามารู้จักน้ำหม้อเลยนะหรือว่าภาษากรุงเทพก็เรียกน้ำข้าวใช่ไหมแต่ว่าภาษาบ้านเราก็เรียกน้ำหม้อเนี่ยแต่แต่ก่อนสมัยก่อนนะเขาจะหุ้งกับไม้คูนถึงเขาใช้รินเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วหุ้งกับไม้คูนหุ้งกับถ่านนะเขาจะหุ้งกับแก๊สถึงแต่แก๊สนั้นเนี่ยเราก็ทำได้โดยการที่ว่าเนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่ไม่ปรุงตีนะแม่ทำไมเลยแต่ว่ามันมันตักไม่ได้ตอนนี้มันไม่ปรุงตีต้องรอให้มันปรุงปรุงกลัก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 เดือดก่อนแล้วก็ตักเนี่ยเมื่อปะเนี่ยมันปรุงกลักกลักเลยไหมปรุงแล้วคือน้ำมีแห้งเลยเราตักได้เนี่ยตัก เนี่ยมันจะเป็นน้ำโมเข้มข้นปะเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายเลยคือสามารถกินแทนนมได้เลยต้นแม่แต่เด็กนะตอนลูกแม่เย็ดๆนั่นแม่จะใช้น้ำหม้อเนี่ยไอ้กินน้ำหม้อเนี่ยแทนนมมีประโยชน์มากมายเลยโลกๆเนี่ยไอ้กินแทนนมเลยคือใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงมันจะออกรสหวานๆน่ากินนี่แหละก็มีประโยชน์มากเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าน้ำหม้อเลยนะเนี่ยพอได้เลยมันก็จะเป็นปะเนี่ยใส่เกลือสักนิดแล้วก็กินมีประโยชน์ลูกแม่แม่เลี้ยงมากับน้ำหม้อนี่ตั้งปี เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่เกลือเลยนะใส่น้ำตาลนิดนึงเลยก็กิน มันจะออกรสหวานๆน่ากินมีประโยชน์ลูกๆก็ตามกินกันตามมีประโยชน์มากมายก็วันนี้แม่ก็จะคลิปแค่นี้ก่อนนะลูกๆนะก็ให้ลูกๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะเนี่ยก็มากินน้ำหม้อหรือว่าน้ำข้าวกันวันนี้นะ ก็สวัสดีค่ะ